อาจไม่ได้เป็นรายการที่ดังสักเท่าไรแต่นี่ก็เป็น
แม้จะต่างที่มาแต่จุดมุ่งหมายข้างหน้าคือสิ่งเดียวกัน คือการได้ก้าวสู่สายอาชีวะ
รายการที่แกล้งกันอยู่เรื่อยไปฉันอาจหัวเราะเมื่อเปิดดูในช่วงเวลาที่เหงาใจ
ที่ให้มากกว่าความรู้ในตำรา วิทยาลัยเทคโนโลยีพิชยเกษม
ทำให้ฉันได้คลายเหงาในวันที่ฉันไม่มีใคร โอ้ we are so เปิดคลิปแล้วก็ play นั่งมองหน้าจอเปิดดูแล้วก็ replay มันเปิดดูเมื่อวานแอบคำทำไมฉันต้องเปิดซ้ำยิ่งกว่าฟังเพลง
การจัดการศึกษาของสาขางานไฟฟ้ากำลัง จะมุ่งเน้นให้นักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติจริง
แล้วฉันจะดูต่ออีกไหม
โดยนำองค์ความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติงาน
แล้วฉันจะนั่งดูกับใคร
ไปใช้ประโยชน์ต่อการทำงานภายภาคหน้า
แล้วเธอจะดูกับฉันไหม
และนำไปช่วยเหลือในการพัฒนาประเทศด้านต่างๆได้
ก็แล้วแต่เธอแต่ฉันจะนั่งดูต่อเป็นรายการที่ดังสักเท่าไรแต่นี่ก็เป็นรายการที่แกล้งกันอยู่เรื่อยไปฉันอาจหัวเราะเมื่อเปิดดูในช่วงเวลาที่เหงาใจทำให้ฉันได้คลายเหงาในวันที่ฉันไม่มีใคร
และนอกจากนี้แล้วยังมีผลงานของนักศึกษาที่ได้เรียนรู้จากแผนกไฟฟ้ากำลัง และได้ลงมือปฏิบัติคิดค้นผลงานออกมา และผลงานที่ได้คิดค้นออกมานี้
มองหน้าจอเปิดดูแล้วก็ replay
ยังได้รับรางวัลอีกมากมาย
มันเปิดดูเมื่อวานแอบคำทำไมฉันต้องเปิดซ้ำยิ่งกว่าฟังเพลง
Yo yo เปิดเน็ตเมื่อไหร่ก็ได้แต่เข้า YouTube ผมฟังเพลงเป็นประจำเมื่อหลังจากเล่น Facebook นั่นมันอีกเรื่องนึงแต่ความจริงมันคงไม่เกี่ยวกันผมดู VR โซมันเอาทับทิมเข้ามาเกี่ยวพัน
ไม่เพียงวิชาการในห้องเรียนเท่านั้น สาขางานไฟฟ้ากำลังยังส่งเสริมการศึกษานอกห้องเรียน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ปื้มเขาด่าอิสระก็กวนมากเดี๋ยวโดนฟักโดนด่าแล้วเสร็จเอาผมโดนแฟนคุณด่าแล้วคุณจะเข็ดเอาผมเก็บเรื่องราวมาเขียนเองนะชอบก็โหลดเอา
เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ และเปิดโลกทัศน์สู่โลกวิชาการสมัยใหม่ โดยให้นักศึกษาออกไปดูงาน การฝึกงานสร้างเสริมประสบการณ์
แล้วฉันจะดูต่ออีกไหม
และทักษะการทำงานในประสบการณ์จริง บวกกับกิจกรรมเสริมหลักสูตร
แล้วฉันจะนั่งดูกับ
ช่วยให้นักศึกษาได้สัมผัสประสบการณ์ทำงานที่หาไม่ได้ในตำราเรียน
แล้วเธอจะดูกับฉันไหม
ได้ฝึกฝนการแก้ปัญหา การทำงานกับผู้อื่น
ก็แล้วแต่เธอแต่ฉันจะนั่งดูต่อเป็นรายการที่ดังสักเท่าไรแต่นี่ก็เป็นรายการที่แกล้งกันอยู่เรื่อยไป
เวลาแต่ละวัน
ฉันอาจหัวเราะเมื่อเปิดดูในช่วงเวลาที่เหงาใจ
เดือน ปี ผ่านไปอย่างมีคุณค่า เพราะทุกอย่างที่เรามอบให้คือความรักและความห่วงใย
ในวันที่ฉันไม่มีใคร
เหมือนคนในครอบครัว เพราะนี่คือบ้านหลังที่สองของทุกคน
แต่นี่ก็เป็นรายการที่แกล้งกันอยู่เรื่อยไปฉันอาจหัวเราะเมื่อเปิดดูในช่วง